คนที่มีเสน่ห์คือคนที่ คนที่มีเสน่ห์ไม่ใช่คนที่เล่าเรื่องเก่งฮะแต่คนที่ คนบางคนคุยกับคนปุ๊บมองพื้นทีมองตาทีไม่เอาครับนั่นเป็นบุคลิกที่ไม่ดีหยุดทำแบบนั้นครับคนที่มีเสน่ห์ทุกคนเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองแต่ฟังดีๆนะครับความมั่นใจไม่ใช่ความรู้สึกหยิ่งมันไม่ต้องหลบซ่อนมันไม่ต้องพยายามมันแค่ท่านมีอยู่กี่ข้อเอ่ยจากสิบข้อนี้เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับการเป็นคนที่มีเสน่ห์ครับคือ สวัสดีครับทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ OMEDIARY ใน อี พี นี้นะครับใน Diary รอบนี้ไม่ได้นั่งอยู่ในห้องทำงานนะครับแต่ว่าออกมาทำงานข้างนอกแล้วรู้สึกอยากเปลี่ยนบรรยากาศบ้างจังเลยก็อยากจะเชิญทุกคนครับมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของทำยังไงนะฮะให้เราเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์เพิ่มขึ้นจริงๆคนที่มีเสน่ห์เนี่ยไม่ว่าไปอยู่ที่ไหนมันก็เหมือนมีสปอตไลท์วิ่งตามถ้าคุณอยากจะทำธุรกิจกับใครก็กลายเป็นคนที่ทำให้คนได้วิ่งเข้าหาแต่ถ้ามุมความสัมพันธ์ล่ะคุณก็มีตัวเลือกเยอะขึ้นครับในมุมของการทำงานล่ะครับใครๆก็อยากจะช่วยเหลือคุณอยากจะ support คุณแล้วมันก็ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้ง่ายขึ้นดังนั้นเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าทักษะคนของคนที่มีเสน่ห์เนี่ยสำคัญมากจริงๆก็เลยอยากจะมาแบ่งปันประสบการณ์กับทุกท่านในวันนี้ครับมันมีสิบวิธีเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับว่าวิธีแรกที่ผมเชื่อสุดหัวใจเลยนะการเป็นคนที่มีเสน่ห์ครับคือ หนึ่งเลยครับคนที่มีเสน่ห์คือคนที่ รู้จักตัวเองครับ แปลว่าอะไรครับคนที่มีเสน่ห์เนี่ยคือเขารู้จักตัวเองปุ๊บอะเขาจะสามารถเป็นตัวของตัวเองได้ว่าเออเขาเป็นคนแบบไหนเขาไม่ใช่คนแบบไหนเขาจะไม่ต้องฝืนหรือพยายามครับเพื่อจะทำให้คนอื่นชอบคนที่พยายามมากเกินไปที่ทำให้ตัวเองมีเสน่ห์มันดูฝืนอะมันดูไม่ธรรมชาติและสุดท้ายครับเขาก็ไม่ได้ถูกชอบในแบบที่ตัวเขาเป็นจริงๆแปลว่าอะไรครับถ้าวันนี้เราใส่หน้ากากเข้าหาใครสักคนแล้วเขาชอบเราที่เรามีหน้ากากแบบนั้น แต่เชื่อไหมครับคำว่าความสัมพันธ์มันไม่ใช่เกมระยะสั้นแต่มันเป็นเกมระยะยาวครับคุณไม่สามารถใส่หน้ากากได้ตลอดเวลาโอมเวลา on stage ขึ้นพูดกับคนเป็นร้อยเป็นพันโอมเป็นแบบไหนโอมที่นั่งกินข้าวอยู่กับเพื่อนโอมก็เป็นแบบนั้นเลยโอมที่อยู่กับภรรยาเป็นยังไงโอมก็เป็นคนแบบนั้นแหละนะครับเวลาโอมอยู่กับลูกน้องของโอมแปลว่าอะไรครับการที่เรารู้จัก being หรือตัวตนของเราเองจริงๆแล้ว express ตัวตนออกมาที่เราเป็นในแบบที่เราอยากเป็นจริงๆครับมันไม่ต้องหลบซ่อนมันไม่ต้องพยายามมันแค่ เป็นตัวของตัวเองจริงครับและนั่นคือข้อที่หนึ่งครับ ข้อที่สองครับอันนี้สำคัญมากๆเลยในการสื่อสารคนที่มีเสน่ห์ไม่ใช่คนที่เล่าเรื่องเก่งฮะ แต่คนที่ฟังเก่งผมท้าเลยนะคุณลองไปฝึกใช้ดูครับฝึกพูดให้น้อยลงแล้วฝึกฟังให้มากขึ้นเวลาคนตรงหน้ากำลังเล่าอะไร เราก็พยายามถามแล้วก็เจาะลึกลงไปอีกถามแล้วก็เจาะลึกลงไปถามในเรื่องที่เขาสนใจอยากจะเล่าเรื่องนี้นะครับจะช่วยคุณได้เยอะมากจริงๆเพราะการฟังจะทำให้คนตรงหน้าได้เปิดโอกาสให้เขาได้เล่าเรื่องของความในใจมาไงเวลาคุณมีเรื่องตื่นเต้นคุณเองก็อยากจะเล่าให้ใครฟังจริงป่ะคุณนึกถึงเวลารวมรุ่นรวมมาเจอเพื่อนนะครับแล้วเรามาอยู่บนโต๊ะอาหารมีแต่คนอยากจะแย่งกันเล่าเรื่องของตัวเองครับแต่น้อยคนครับจะกล้าเสียสละและเป็นผู้ฟังที่ดีครับดังนั้นนะครับวันนี้ลองฟังให้เยอะขึ้นลองเชื่อผมดูครับลองดูนะ ไปฟังให้เยอะขึ้นกับคนรอบข้างครับแล้วเดี๋ยวคุณจะเจอว่า มันมีอะไรเปลี่ยนไปจริงๆครับ สามครับคือการใช้ภาษากายเชิงบวกครับ เริ่มง่ายๆครับคนที่มีเสน่ห์คุณจะไม่เห็นว่าเขาจะทำหน้าบึ้งตลอดเวลาทำภาษาตัวห่อๆเดินเหี่ยวๆนึกออกปะคนที่เขามีเสน่ห์เขา อกผายไหล่ผึ่ง เขามองตาคนเวลาคุยกับคนและที่สำคัญครับเขาจะมีการอมยิ้มอยู่ในตัวเองตลอดมันเป็นเหมือนประตูบานแรกภาษากายของเขาจะไม่ได้อยู่ในภาษากายที่ปิดคุณเคยเห็นภาษากายปิดไหมคุยไปกอดอกไปปิดไปบิดตัวออกจากคนที่คุยด้วยไปลองยืนนะครับเข้าหาคนตรงหน้ามองตามองตาคนตรงหน้าครับแล้วก็ยิ้มไม่ต้องยิ้มแบบฝืนครับยิ้มแบบธรรมชาติแล้วก็จริงๆอันนี้เป็นทิปสิ่งหนึ่งอันที่ผมชอบมากเหมือนกันครับเวลาเจอใครอย่าเพิ่งรีบยิ้มทันทีครับแต่คุยด้วยสักพัก เราค่อยๆยิ้มอ่าลองดูนะปกติคนส่วนใหญ่เจอใครยิ้มเลยใช่ไหมลองเปลี่ยนใหม่เจอใครปุ๊บยังไม่ต้องยิ้ม คุยไปสักพักแล้วค่อยยิ้ม ก็ลองดูนะครับปรับภาษากายตัวเองแววตานะครับอกผายไหล่ผึ่งเดินบางคนเดินเบี้ยวตัวไปเบี้ยวตัวมามันดูแบบไม่มั่นคงใช่ไหมครับบางทีคนบางคนคุยกับคนปุ๊บมองพื้นมองตาทีมองพื้นทีมองตาทีไม่เอาครับนั่นเป็นบุคลิกที่ไม่ดีหยุดทำแบบนั้นครับอยากมีเสน่ห์ก็มองตานะครับยิ้มมั่นใจใช้ภาษากายเชิงเปิดคนบางคนไปงาน networking ถือแก้วไวน์ใช่ไหมครับแล้วก็เดินไปเจอคนก็เอาแก้วไวน์ปิดไว้ที่ตัวอย่างเงี้ยนะครับนึกภาพเนาะเนี่ยมีแก้วแบบเนี้ยอันนี้คือเป็นภาษากายที่ไม่ดีนะลองเอาไวน์ถือไว้เปิดแบบนี้ครับภาษากายมันเปิดมัน open มากขึ้นแปลว่าเราพร้อมที่จะเปิดรับคนอื่นเข้ามานะครับเรื่องที่มันง่ายนะครับก็คือการใช้ภาษากายของเรานั่นเองครับและนั่นคือเรื่องที่สามครับ เรื่องที่สี่ครับอันนี้สำคัญมากๆเลยนะครับคือการที่เราต้องสนใจจริงๆกับเรื่องคนตรงหน้าวันนี้เราสามารถแกล้งทำเป็นสนใจเรื่องคนตรงหน้าได้แต่มันต่างกันมากครับกับเราเอะใจและสนใจจริงๆถ้าเรา แกล้งสนใจนะครับมันจะมาจากพื้นที่ของความรู้สึกว่าเราปิดใจ เราไม่ได้อยากรู้จริงๆหรอกแต่ถามเป็นมารยาทละกันซึ่งอาการนี้จะสังเกตง่ายๆครับเวลาใครถามอะไรเราสมมตินะผมบอกว่าผมชอบเล่นดนตรีแล้วคนนี้ถามว่าเออแล้วเราชอบเล่นดนตรีแนวไหนหรอแล้วยังไม่ทัน ฟังเลยอะอยู่ดีเราก็ไม่ได้สบตาเขาแล้ว หรือเราก็ไม่ได้ฟังเขาแล้ว หรือเราเผลอๆไปโฟกัสเรื่องอื่นแล้ว หรือเราถามคำถามอื่นทับเขาไปอีก ว่าเราอาทิตย์ที่ผ่านมาทำอะไรล่ะ เขายังไม่ทันบอกเลยว่าเขาชอบดนตรีแนวไหนหรือชอบเพลงอะไร สิ่งนี้ครับเราจะเจอเลยว่าคนเหล่านี้ไม่ได้สนใจจริงๆอืมเหมือนถามเป็นมารยาทพอ แต่ในทางกลับกันครับ ถ้าวันนี้คุณอยากจะ interest หรือสนใจในตัวคนตรงหน้าจริงๆเลยนะ สิ่งที่คุณต้องทำคือคุณจะต้อง shift mindset ตัวเองครับ ไปที่ความ หลงไหลและลุ่มหลงในเรื่องราวของเขา ทำยังไงล่ะครับคุณโอม เขาเรียกว่าต้องเปิดพื้นที่ของการเอะใจให้กับตัวเองไว้หน่อยครับ ลองเอะใจดู เอ๊ะ คนเหล่านี้เขาพูดแบบนี้เพราะอะไร เอ๊ะ ทำไมเขาถึงไปสนใจเรื่องแบบนี้ เออ แล้วเพราะคุณเข้าใจแหละว่าคนตรงหน้าเขาสนใจเรื่องนี้ แล้วคุณเอะใจสงสัยจริงๆครับ มันจะทำให้คุณอะอยากฟังสิ่งนั้นจริงๆ แล้วเดี๋ยวที่เหลือมันจะมาแบบเป็นธรรมชาติครับ ดังนั้นนะครับ การสนใจเรื่องราวของคนตรงหน้าแบบจริงๆ มีอารมณ์ร่วม เอะใจ อยากรู้อีก อยากฟังอีก อยากรู้อีก อยากฟังอีก ประสบการณ์แบบนี้ครับจะทำให้คนตรงหน้าเนี่ยอุ้ยเล่าเรื่องของเขาออกมาไม่หยุดเลยครับ ลองเอาไปใช้ดูนะครับ และนั่นคือข้อที่สี่ครับ ข้อที่ห้าครับ คนที่มีเสน่ห์ทุกคนเป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง แต่ฟังดีๆนะครับ ความมั่นใจไม่ใช่ความรู้สึกหยิ่ง ต่างกันยังไงครับ มั่นใจคือเรามีจุดยืน เรารู้ชัดว่าเราต้องการอะไร เรารู้ชัดว่าเราเป็นคนแบบไหน เราหนักแน่นกับการสื่อสารของเรา ภาษากายชัดเจน ดูสง่ามั่นคง แต่การที่เป็นคนหยิ่งเนี่ยมันเป็นอีกแบบหนึ่ง หยิ่งเนี่ยมันเหมือนเชิด ความมั่นใจเนี่ยเราสามารถหนักแน่นในตัวเองได้ โดยที่โอบรับความคิดคนตรงหน้า ถึงแม้เขาคิดต่างจากเรา แต่ความหยิ่งมันจะมาจากการที่เราเริ่มมองกดคนอื่นลงครับ คนนั้นไม่ดีเท่าฉันหรอก คนนี้ไม่ดีเท่าฉันหรอก หรืออาจจะมี mindset ที่แบบดูถูก เฮ้ย เธอทำงานนี้หรอ ดูถูก เฮ้ย เธอแต่งตัวแบบนี้หรอ ฉันดูถูก เฮ้ย เธอขับรถแบบนี้หรอ ฉันดูถูก นึกออกปะครับ การที่เรามั่นใจมันมาจากการที่เรารู้จักตัวเองมากพอ เรารักตัวเองมากพอ เราไม่กลัวว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับเรา เราเป็นเราได้เต็มที่ แต่ไม่ใช่การดูถูกคนอื่น กดคนอื่น หรือไปบูลลี่คนอื่น เรื่องนี้สำคัญนะครับ จงมั่นใจ แต่ไม่ใช่การไปหยิ่งใส่คนอื่นนะครับ มาดูอันที่หกกันดีกว่าครับ มันคือคนที่มีความเห็นอกเห็นใจ หรือเป็นความเมตตาครับ ผมจะชอบใช้ศัพท์เนี้ยใน training ของโอม ใน LifeEnricher เราเรียกกันว่าการเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้กับคนตรงหน้า คำว่าเป็นพื้นที่ปลอดภัยแปลว่าอะไรครับ เราจะอยู่กับคนตรงหน้าโดยที่เราไม่ตัดสิน เธอเป็นแบบนี้ต้องเป็นแบบนี้แน่เลย คุณเป็นแบบนี้ต้องเป็นแบบนั้นแน่เลย ไม่ใช่ครับ เราจะอยู่เป็น safe zone ให้กับคนตรงหน้า เราจะฟังเขาได้อย่างเต็มที่โดยที่ให้ความเข้าใจเขาจริงๆ เจอเรื่องทุกข์ๆมาแล้วเขาร้องไห้ เราไม่ได้ไปตัดสินว่าเฮ้ยเธอแม่งงอแง ทำไมเธอไม่ทำอย่างนั้น ทำไมเธอไม่ทำอย่างนี้ล่ะ เธอไม่แก้ปัญหา ทำไมมัวแต่จมอยู่งั้นล่ะ เนี่ยขาดความเห็นอกเห็นใจครับ แต่ถ้าหากว่าเราอยากจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ เวลาเขาเล่าอะไรตั้งใจฟัง แล้วลองสวมตัวเอง เข้าไปเป็นเขาคนนั้นครับ นั่นคือ keyword เลยคือการที่เราสวมตัวเองเข้าไปเป็นคนคนนั้น ไปอยู่ในโลกของเขา ไปอยู่ในความทรงจำแบบเดียวเขา คิดว่าเราเติบโตมาแบบเดียวกันกับเขา ไม่ใช่คิดจากมุมเรานะครับ งั้นการที่เราจะ empathy ใครได้มันคือคนที่ถอดตัวเองออกมาจากจุดๆนั้นได้ ดีป่ะ และนั่นก็คือข้อที่หกครับ ข้อที่เจ็ดครับ คือคนที่มีความกระตือรือร้นและมีพลังงานที่ดี คุณนึกภาพดูถ้าผมเปิดคลิปมาแล้วผมแบบว่า วันนี้องค์จะมาสอนทุกคน เรียนรู้เทคนิคให้ตัวเองเป็นคนที่มีเสน่ห์เข้าหาใครใครก็อยากเจอ ดึงดูดแต่ คนดีๆเข้ามาในชีวิต ฟังเสร็จแล้วมันรู้สึกยังไงครับ มันมันอึดอัดไหมมึงเนี่ยนะ <laughs> จะมีพลังงานที่ดีไปดึงดูดคนอื่น ความกระตือรือร้นนะครับ หรือ energy ที่มันอยู่ใน energy เชิงบวกอะมันดึงพลังงานให้เราอะครับ อยู่กับคนเหล่านั้นแล้วเราพลังงานดีขึ้นเรื่อยๆดังนั้นนะครับ การที่คุณเป็นคนที่กระตือรือร้น ใช้น้ำเสียงที่คุยแล้วมันมี dynamic ตื่นเต้นบ้าง ว้าววู้แต่ในขณะเดียวกันก็นิ่งได้ มันมี dynamic ที่มัน wide range นะครับ กว้าง ไม่ได้คุยแล้วก็ monotone ตลอด แต่แบบ ลึกนุ่มช้าเป็นตื่นเต้นเร้าใจก็ได้ มันสร้าง charisma บางอย่างให้เรารู้สึกว่าเออมันได้สิ่งที่เรียกว่า variety นะครับหรือความตื่นเต้นในชีวิตนะ อันถัดมาครับ อันที่แปดครับ อันนี้สำคัญมากเลยก็คือการที่คุณเป็นคนตลกครับ ก็เคยเข้าใจมาตลอดว่าตัวเองเป็นคนตลก แต่พอส่องกระจกปุ๊บเป็นคนหน้าตาดีแฮ่นะครับ อย่าฝืนนะครับ <laughs> อะไรที่ไม่ใช่ก็อย่าฝืน จริงๆโอมก็ไม่ได้เป็นคนแบบตลกโบ๊ะบ้านะครับ แต่ว่าถ้าใครรู้จักโอมจริงๆ เวลาโอมสอน on stage มันก็จะมีมุมที่โอมแบบ ขี้เล่นนะครับ เล็กๆน้อยๆจุกจิกไป แต่ถามว่าเป็นแบบโอ้โหตลกเฮฮาตลกโปกฮาเต็มที่ไหมโอมเองไม่ได้มี character นั้นแบบชัดเจนมากนะครับ เพราะว่าพื้นฐานเนี่ยจริงๆเป็นคนชินจัง เฮ้ เป็นคนจริงจังนะครับพอเถอะนะครับ นี่ไม่ใช่ท่าถนัดโอมเลย แต่จะบอกว่าการที่คุณครับ ถ้าหากว่าเป็นคนตลกเล่าเรื่องตลก หรือเราเจอปัญหาอะไรแล้วเราขำได้ เราทำเรื่องน่าอายอะไรแล้วเราไม่ได้แบบจริงจังกับมันแต่เราขำว่าตัวเราเองว่าเออเราทำอะไรผิดพลาดไปอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องที่แบบสร้างเสน่ห์บางอย่างกับตัวเราเองเช่นเดียวกันนะครับงั้นเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่แปดที่คนทุกคนควรจะมีครับ อันที่เก้าครับมาฮะมันคือการที่คุณนั้นเนี่ยเก่งเรื่องการทำ storytelling หรือเล่าเรื่องราวครับ คนที่มีเสน่ห์เนี่ยเวลาเล่าเรื่องอะไรอ่ะมันน่าสนุกมันน่าติดตาม และจริงๆเวลาเล่าเรื่องอะไรแล้วสนุกและน่าติดตาม ส่วนใหญ่ถ้าศึกษาดีๆครับมันจะเป็นศาสตร์ของการเล่า storytelling หรือเป็นการสื่อสารหรือเล่าเรื่องราวยังไงให้คนน่าติดตามนะครับเรื่องราวที่สนุกครับมันจะต้องไล่มาจากปูพื้น แล้วก็เหมือนจะดีแล้วอยู่ดีมันหักมุมเจอปัญหาครับและจากปัญหามันถูกแก้ได้ และทุกอย่างจะถูก solve และทุกอย่างจะ complete สมบูรณ์แบบเลย นั่นแหละครับคือโจทย์สำคัญที่ถ้าใครก็แล้วแต่เล่าเรื่องเก่งเล่าเรื่องแล้วสนุกเล่าเรื่องแล้วน่าฟัง สิ่งนี้ทำให้คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะครับ ลองดูนะครับ และอันที่สิบครับ อันสุดท้ายแล้ว ผมจะบอกว่าคนที่มีเสน่ห์มากๆครับ คือคนที่มีความอบอุ่น แล้วก็มีมารยาทครับ แปลว่าอะไรครับ คนที่เขาอบอุ่นเนี่ย อยู่กับใครใครก็รู้สึกว่าเขาได้รับความรัก รู้สึกว่าได้รับความเมตตา มันอาจจะเป็นมิตรกับจิตมิตรกับใจเล็กๆน้อยๆครับ เจอกันมีของฝาก ไม่ลืมวันเกิดเขา ชื่นชมเวลาเราเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรในตัวคนตรงหน้าไป ให้เขารู้ว่าเราสังเกตเขาอยู่ เราอยู่กับเขาตลอดเวลา เรารู้สึกปลอดภัยจังที่อยู่กับเขา เรารู้สึกว่าเวลาเขามีปัญหาอะไรเรายื่นมือเข้าไปช่วยเขานะครับ ผมว่าการที่เป็นคนที่อบอุ่นนะครับ แล้วก็เมตตากับผู้คนรอบข้าง ใส่ใจคนรอบข้าง take care คนรอบข้าง มันก็เป็นเสน่ห์หนึ่งอันครับ ที่บอกได้เลยเป็นคุณภาพและคุณสมบัติของคนที่ เขายอดเยี่ยมจริงๆนะครับ ก็เลยอยากจะแชร์ไปครับว่าจาก สิบ ข้อนี้ทุกท่านมีอยู่กี่ข้อเอ่ย ลองพิมพ์มาในคอมเมนต์หน่อยนะครับว่าการที่จะเป็นคนที่มีเสน่ห์ในสายตาคุณแล้ว มันต้องมีอะไรอีก ลองพิมพ์ลงมาในคอมเมนต์หน่อยนะครับ เราลองมาเพิ่ม charisma ในตัวเราเองกัน เพื่อให้กลายเป็นคนที่มีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นกันนะครับ แล้วไว้เราเจอกันใน อี พี ถัดไปกับ OMEDIARY ครับ สำหรับ อี พี นี้โอมขอลาไปก่อน แล้วเรา break through ไปด้วยกัน สวัสดีครับ